สวัสดีครับ พี่น้องทุกทุกท่านมาแล้วครับ คลิปอีกคลิปหนึ่งของวันที่ 2 กันยายน 2565 ตอนนี้ก็บ่าย2โมง59 นาทีแล้วครับ พี่น้องดูนะครับ นี่คือป้าย ซุ้มประตูด้านหลังทางด้านหลังของป้ายนะครับ ด้านหน้าก็เป็นภาษาไทย อันนี้ด้านหลังเป็นภาษาเวียดนามสืบเนื่องจากว่า ที่แรกเราว่าด้านหลังเราจะไม่ใส่ ด้านหลังคือทางไหน พี่น้องดูนะครับ ผมขออนุญาตฉายดูนะครับ นี่คือด้านหลังด้านหลังซุ้มประตูนี่ที่แรกว่าเราจะทาสีเฉยแต่ว่าพี่ประพันธ์บอกว่าควรจะมี ผมบอกว่าควรจะมีแล้วก็แกยินดีที่จะบริจาคสืบเนื่องจากว่ามันเกินงบประมาณเยอะ พี่ประพันธ์ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรแกรับผิดชอบเอง เพราะว่าสุสานภาษาเวียดนามควรจะมีพี่น้องดูครับ Nghĩa trang Việt kiều Thái Lan xây dựng năm Nhâm Dần หายมาหางานหายไม่หาย Biển tiếng Việt Ấn Nguyễn Bá Hùng Chi Tổ Chi Út ตายโตรผมยอมรับภาษาเวียดนามผมอ่านไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็เรียกว่าถ้าภาษาถ้าว่าหยุดก็หยุดว่าไม่ได้เรียนก็ว่ากันไป แต่ผมกำลังจะบอกพี่น้องว่า ป้ายอันนี้นี่งบประมาณทั้งหมดทั้งติดตั้งนี่35,000 บาท ผู้ที่บริจาค พร้อมติดตั้งก็คือพี่ประพันธ์ศรีพานิชและก็คุณกฎจกรพี่อุดคู่ชีวิตของพี่ประพันธ์ แล้วคนที่ติดตั้งก็คือพี่สิทธิชัยพี่เขารับทำป้ายแล้วทำได้ดีมากเลย พี่สิทธิชัยเชิญทางนี้ครับ ผมจะได้ขอสัมภาษณ์หน่อยว่าป้ายที่พี่สิทธิชัยทำนี่ของพี่สิทธิชัยชื่อบริษัทอะไรนะครับ
ชัยชนะแกรนิต
ชัยชนะแกรนิต
และแกะสลัก
และแกะสลักนะครับ
อยู่หนองแค
พี่น้องทุกท่านฮะ
อยู่หนองแคครับอยู่หนองแค
พี่น้องทุกท่าน ถ้าใครอยากจะทำป้ายนี่ โอ้โหไม่ต้องห่วงเลย พี่เขาคุณภาพราคารวดเร็วแล้วก็ทันใจด้วย พี่เขาทำป้ายตรงนี้แค่ 3-4 วันเองทั้งหมดนะครับ แล้ววันจันทร์พี่จะมาติดป้ายใช่ไหมครับพี่สิทธิชัย
ครับครับเดี๋ยววันจันทร์มาจัดการให้
วันจันทร์พี่สิทธิชัยจะติดทั้งป้าย ภาษาเวียดนามภาษาไทยสองป้ายหน้าหลังใช้เวลากี่วันครับพี่สิทธิชัย
หน้าหลัง ไม่เกิน3 วัน
ไม่เกิน3 วันพี่น้องดูนะครับ แปลว่าวันจันทร์นี่ป้ายจะติดเสร็จทั้งหมดเลย อยากจะบอกพี่น้องลูกหลานบอกทุกท่านว่า โอ้โห ดูความสวยงามของป้ายนะครับ ป้ายนี่สูง 1 เมตร ยาว 4 เมตร เท่ากันกับภาษาไทย
ใช่ใช่ใช่
พี่สิทธิ์ส่งเข้าไปมุมผมเลย
ผมส่ง
ป้ายสูง 1 เมตร ยาว 4 เมตร พี่น้องดูนะครับ ขออนุญาตอ่านทบทวนอีกครั้งนะครับ Nghĩa trang Việt kiều Thái Lan xây dựng năm Nhâm Dần 2022, biển tiếng Việt Ấn Nguyễn Bá Hùng Chi Tổ Thị Út Tại Tô Tơ. โอ้ ผมต้องขอโทษจริงๆ ที่อ่านไม่ค่อยเก่ง เพราะว่าอย่างว่าแหละ <laughs> ผมไม่ได้เรียนภาษาเวียดนาม เรียนแค่อนุบาล 3 ก็เลยต้องขอโทษพี่น้องเรื่องภาษาด้วย แต่สิ่งที่ Toy Kuwan อยากจะบอกพี่น้องว่า ป้ายนี้ดูแล้วดูขลังมากเลย ผมต้องขอขอบคุณพี่ประพันธ์ ศรีพานิช อุปนายกสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนาม ที่มีจิตใจบริจาคป้ายนี้ 35,000 บาทนะครับ พร้อมกับคู่ชีวิตก็คือคุณกชคร หรือพี่อุดนะครับ จะมาติดตั้งที่ซุ้มประตูสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยนะครับ พี่น้อง Toy Kuwan รายงานจากสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย สวัสดีครับ